ำคัญแห่งหนึ่งย่านถนนเจริญประเทศ คืออาคารสำนักงานกรมป่าไม้เดิม สมัยรัชกาลที่ ห้า อาคารกรมป่าไม้ของรัฐบาลสยามนี้ ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งหกสี่ ถนนเจริญประเทศ ตำบลช้างคลาน อำเภอเมือง อาคารราชการที่เก่าแก่สร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า สถาปัตยกรรมแบบช่างไม้ร่วมสมัย เทคนิคทางการช่างที่แพร่หลายจากชาวต่างชาติ รูปแบบที่ยังเป็นเรือนไม้สองชั้น ไม่มีใต้ถุน แปลนตรงไปตรงมาง่ายและเป็นทรงกล่อง ลักษณะสมมาตรซึ่งอาจไม่เท่ากันทั้งสองด้าน หน้าต่างเป็นบานเกล็ดไม้ มีแผงกั้นแดดและระเบียงหน้าบ้าน ผนังไม้ตีซ้อนกันทั้งแนวในแนวตั้งและในแนวนอน เพดานสูงและมีทรงหลังคาแบน มีการต่อเติมอาคารบ้างเล็กน้อย ปัจจุบันคือสำนักงานป่าไม้เขตเชียงใหม่ อาคารหลังนี้มีการใช้เทคโนโลยีไม้แบบตะวันตก ใกล้เคียงกับอาคารคูมะ ซึ่งกรมป่าไม้ในอดีต เริ่มก่อตั้งที่เมืองเชียงใหม่ สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า ปัจจุบันยังมีการอนุรักษ์อาคารกรมป่าไม้เดิม เป็นอาคารไม้สัก บันไดทางขึ้นอยู่ทางทิศตะวันออกด้านริมแม่น้ำปิง ประวัติของกรมป่าไม้น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะเกี่ยวข้องกับทรัพยากรที่มีคุณค่าของล้านนาในอดีต และเกี่ยวข้องกับเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่อีกด้วย เหตุการณ์ก่อนสถาปนากรมป่าไม้นั้น ประวัติกรมป่าไม้ของประเทศไทย ได้เริ่มขึ้นในสมัยที่มีการริเริ่มทำป่าไม้สักเป็นสินค้าทางภาคเหนือ กล่าวคือ ป่าไม้สักในห้านครอันได้แก่ นครเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ และน่าน เจ้าผู้ครองนครเหล่านี้ได้ยึดถือเอาว่าป่าไม้ในเขตท้องที่ดังกล่าวเป็นทรัพย์สินของตน ผู้ใดจะทำป่าไม้สักในท้องที่ใดจะต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าผู้ครองนครนั้นๆ โดยยอมเสียเงินที่เรียกว่าค่าต่อไม้ ตามจำนวนต้นไม้ที่จะตัดฟันลง นอกจากนั้นเจ้าผู้ครองนครจะยกป่าใดในท้องที่ของตนให้แก่ผู้ใดก็ได้ และเมื่อเจ้าของป่าถึงแก่กรรมลง ป่าไม้นั้นก็ตกเป็นทรัพย์สินอยู่ในกองมรดกด้วย มิได้มีการควบคุมการทำไม้ในทางวิชาการเลย เช่น จำนวนไม้ที่จะให้ตัดฟันแต่ละคราว ขนาดจำกัด หรือจะตัดออกจากป่าตอนไหนเท่าใดก็ไม่ได้กำหนดไว้ เหตุการณ์ได้เป็นไปเช่นนี้ตลอดมาเป็นเวลาช้านาน จนปรากฏว่าในระยะหลัง การอนุญาตให้ทำป่าไม้ของผู้เป็นเจ้าของป่ามิได้เป็นไปโดยยุติธรรมและเรียบร้อย ได้ก่อความยุ่งยากและเกิดกรณีพิพาทระหว่างผู้ขออนุญาต ผู้รับอนุญาตและเจ้าของป่าอยู่เนืองๆ จนได้มีคำร้องทุกข์ของผู้เดือดร้อนถึงรัฐบาลอยู่เสมอ รัฐบาลจึงได้ตราพระราชบัญญัติสำหรับผู้รักษาเมืองซึ่งจะทำสัญญากับชาวต่างประเทศ จุลศักราช หนึ่งสองสามหก หรือพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด โดยกำหนดว่าสัญญาที่ผู้รักษาเมืองหรือผู้ครองนครจะกระทำกับชาวต่างประเทศนั้น จะต้องได้รับสัตยาบันจากรัฐบาลก่อน จึงจะมีผลใช้บังคับได้ และรัฐบาลได้แทรกข้อความที่ว่าห้ามมิให้เจ้านาย เจ้าของป่าออกใบอนุญาตแห่งใดแห่งหนึ่ง ให้แก่บุคคลเกินกว่าหนึ่งคน ไว้ในสัญญาทางพระราชไมตรีอังกฤษ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก อีกด้วย รัฐบาลได้ตระหนักถึงความจำเป็นในการที่จะควบคุมการทำป่าไม้ให้รัดกุมยิ่งขึ้น ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก กระทรวงมหาดไทยได้จ้างมิสเตอร์คาร์เซนยอน ชาวเดนมาร์ก ไปตรวจกะสถานการณ์ทำป่าไม้สักทางภาคเหนือ แต่เมื่อเดินทางไปถึงจังหวัดตาก ท่านผู้นี้ก็ป่วยหนักและถึงแก่กรรม รัฐบาลจึงต้องจัดหาผู้ชำนาญท่านอื่นให้ดำเนินการต่อไป ในการนี้ รัฐบาลอินเดียได้เอื้อเฟื้อให้ยืมมิสเตอร์ เอช สแลก ข้าราชการผู้ชำนาญและสามารถในการป่าไม้ของพม่ามาใช้ชั่วคราว นายสเลตนี้ได้เดินทางมาถึงกรุงเทพเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด และได้เดินทางไปภาคเหนือเพื่อสำรวจกิจกรรมป่าไม้สักของไทย โดยผ่านจังหวัดต่างๆจนถึงจังหวัดเชียงใหม่ ได้เสนอรายงานผลการสำรวจป่าไม้ต่อกระทรวงมหาดไทย พร้อมกับได้ชี้ข้อบกพร่องต่างๆในกิจการป่าไม้ของประเทศไทย และให้ข้อเสนอแนะไว้ โดยได้ชี้แจงข้อบกพร่องไว้หลายประการที่สำคัญก็คือรัฐบาลควรเข้าจัดการป่าไม้เสียเอง ไม่ควรปล่อยให้อยู่ในมือของเอกชนคนใดคนหนึ่ง ป่าไม้สักอันมีค่าของไทยควรจะต้องโอนมาอยู่ในความดูแลและการควบคุมของรัฐบาลโดยเด็ดขาด และเพื่อไม่ให้การจัดการป่าไม้ของประเทศมีเสถียรภาพมั่นคงกับรักษาสภาพเช่นนั้นไว้ได้ จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะจัดตั้งองค์กรในรูปทบวงการเมืองของรัฐบาลเพื่อควบคุมบริหารป่าไม้ให้ดียิ่งขึ้น และให้พนักงานที่รับการอบรมมาโดยเฉพาะเป็นผู้ดำเนินการ เพราะการป่าไม้เป็น วิทยาศาสตร์แขนงหนึ่ง นอกจากนี้ควรออกกฎหมายสำหรับควบคุมกิจการป่าไม้ด้วย อีกทั้งได้เสนอให้มีบทบัญญัติกล่าวถึงการจัดการป่าเป็นป่าสงวนและบันทึกสิทธิต่างๆที่มีอยู่เหนือป่าไม้ สำหรับเงินค่าต่อไม้ก็ควรเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐบาลเก็บเสียเอง แทนที่จะให้พนักงานของเจ้านาย เจ้าของป่าดำเนินการ ซึ่งได้เงินค่าต่อไม้น้อยกว่าที่ควรจะเป็น เพราะการทุจริตของพนักงานเหล่านั้น เมื่อกระทรวงมหาดไทยได้รับรายงานจาก มิสเตอร์เอช สเลต และได้พิจารณาเห็นชอบด้วยแล้ว จึงนำความกราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อขอพระราชทานพระบรมราชวินิจฉัย ซึ่งก็ได้ทรงพระราชดำริเห็นชอบ และทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้จัดตั้งกรมป่าไม้ขึ้น โดยให้สังกัดอยู่ในกระทรวงมหาดไทย นับแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ระยะแรกรัฐบาลได้ยืมตัวเจ้าหน้าที่ป่าไม้อังกฤษจากรัฐบาลอินเดีย มาช่วยบริหารราชการป่าไม้ในฐานะเจ้ากรมระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก รวมสามท่าน ได้แก่มิสเตอร์เอช เซเล มิสเตอร์ทอตเทน และมิสเตอร์ ดับเบิลยู เอฟ ลอยด์ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก เมื่อ นายลอยได้กราบถวายบังคมลาออกจากราชการแล้ว รัฐบาลได้พิจารณาเห็นว่า พระยาครูพันพิทักษ์หรือนายสนิทพุกมานซึ่งจบการศึกษาวิชาการป่าไม้จาก Royal Engineering College เมืองคูเปอร์ฮิล ประเทศอังกฤษ ได้กลับมารับราชการกรมป่าไม้เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก เป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถ จึงได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า ให้ดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมป่าไม้ เมื่อวันที่หนึ่งเมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด โดยไม่จ้างชาวต่างชาติเป็นเจ้ากรมนับแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ทางราชการก็ได้ถือเอาวันที่ สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า เป็นวันสถาปนากรมป่าไม้ตลอดมา สถานที่ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นที่ตั้งของกรมป่าไม้แห่งแรกของประเทศไทย เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า โดยพระบรมราชานุญาตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า โดยมีมิสเตอร์เอชเซเลเป็นเจ้ากรมป่าไม้คนแรก คืออาคารไม้สักใหญ่ มีใต้ถุนสูง หันหน้าไปทางทิศตะวันออกด้านริมแม่น้ำปิง ซึ่งปัจจุบันยังคงได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดี ต่อมา ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย ห้าสิบสาม กรมป่าไม้ย้ายที่ทำการไปอยู่กรุงเทพ ที่ทำการแห่งนี้ จึงเปลี่ยนเป็นที่ทำการป่าไม้ภาค และเป็นที่ทำการป่าไม้เขตเชียงใหม่ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เป็นต้นมา เนื่องจากกรมป่าไม้ระยะแรก ตั้งอยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่ ที่ถนนเจริญประเทศ ดังนั้น ข้าราชการที่มีความสามารถด้านกิจการป่าไม้ จึงได้มารับราชการณที่แห่งนี้ และตั้งบ้านเรือนอยู่ที่บริเวณข้างเคียงที่เรียกว่าบ้านเมงหลายครอบครัว หากนับชุมชนบ้านเมง คงจะเริ่มจากวัดชัยมงคลเรื่อยมาทางทิศใต้จนสุดโบสถ์โรงเรียนพระหฤทัย ถัดจากนั้นไปมักเป็นทุ่งนาและบ้านเรือนห่างๆ ถัดไปเป็นชุมชนช้างคลาน เมงหรือที่นักวิชาการให้ความหมายว่ามอญนั้น มีประวัติศาสตร์และอารยธรรมมานาน นอกจากนี้ยังเป็นต้นแบบของวัฒนธรรมชาวล้านนาหลายอย่าง เช่น ประเพณีการตักบาตรพระอุปคุต ประเพณีลอยขโมด หรือลอยไฟของชาวล้านนา หรือแม้แต่การนับถือผี ประเพณีต่างๆเหล่านี้เป็นประเพณีที่ได้รับอิทธิพลจากชาวเมงทั้งสิ้น ชาวเมงในล้านนาหากย้อนไปในประวัติศาสตร์ของชาวล้านนา จะมีการกล่าวถึงชาวเมงซึ่งอพยพมาจากหลายเมืองของอาณาจักรมอญโบราณ เช่น พุกาม หงสาวดี และพระโค ชาวเมงนั้นได้อพยพเข้ามาอาศัยในดินแดนล้านนาหลายยุคสมัย ซึ่งมีนักวิชาการได้ศึกษาการอพยพไว้ เช่น ฮันส์เพน ได้ศึกษาพบว่าเมงอพยพมาตั้งแต่สมัยพระนางจามเทวีแล้ว โดยพระนางจามเทวีได้อพยพผู้คนที่มีเชื้อสายเมงหรือมอญ มาจากอาณาจักรทราราวดี หรือลพบุรี มาครองอาณาจักรหริภุญชัยหรือลำพูน ในการอพยพครั้งนั้น ได้นำช่างฝีมือต่างๆ ขึ้นมายังอาณาจักรหริภุญชัย จึงกล่าวได้ว่าชนชาติเมงเป็นชนชาติแรกที่นำอารยธรรมและวัฒนธรรมชั้นสูงเข้ามาเผยแพร่ นอกจากนี้ในสมัยพญามังรายสร้างเมืองที่เวียงกุมกาม ก็มีชาวเมงอพยพมาเช่นกัน โดยกษัตริย์พุกามแห่งอาณาจักรมอญโบราณ ถวายพระราชธิดา นามว่านางพายโค มาให้พญามังราย เพื่อต้องการผูกไมตรีเป็นพระญาติกับพญามังราย อาจารย์สรัสวดีอองสกุล ศึกษาพบว่าในครั้งนั้นมีชาวเมงจากอาณาจักรพุกาม ติดตามนางพายโคมาถึงห้าร้อยครัวเรือน และได้มาอาศัยอยู่บริเวณวัดการโถมในเวียงกุมกาม ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการผสมผสานวัฒนธรรมของมอญและล้านนา จึงจะเห็นได้ว่าชาวเมงได้มาอาศัยอยู่ในดินแดนล้านนา และนำวัฒนธรรมประเพณี วิถีชีวิตเข้ามาผสมผสานกับชาวล้านนาเดิม มานานมากกว่า หนึ่งพัน ปีแล้ว